อุปมาอุปไมยนะครับ ว่าต่อให้เรานะครับ แบกพ่อแม่ไว้สองบ่านะครับ แล้วก็เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ท่านนะครับ นับร้อยปีนะครับ จนหมดวาระของท่านก็ยังไม่นับถือว่าเราได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้อย่างสูงสุดนะครับ เห็นไหม มีเวลาทั้งให้เงินให้ทองทั้งทุกอย่างนะครับ ปรนเปรอความสุขให้พ่อแม่ทั้งหมดก็ยังไม่เทียบไม่ได้ ยังไม่เทียบเท่ากับพระคุณของพ่อแม่นะครับ แล้วอะไรล่ะจะทำให้ถึงเทียบได้กับการตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะครับ พระองค์บอกว่าการตอบแทนพระคุณบิดามารดาที่ดีที่สุดนะครับ ที่เรียกว่าตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะ ก็คือ <coughs> ผมจะย่อด้วยความคำพูดที่เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือการที่เราพาให้พ่อแม่รู้จักลดความตระหนี่ รู้จักการให้ทาน รู้จักการรักษาศีล รู้จักการไปวัดนะครับ รู้จักการทำสมาธินั่งเจริญภาวนานะครับ ถ้าดีที่สุดก็คือทำให้พ่อแม่นั้นบรรลุธรรมได้นะครับ บรรลุธรรมได้ก็คือเราเป็น จะถือว่าเราเป็นบุรุษหรือสตรีที่ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้ดีที่สุด และเป็นลูกที่กตัญญูที่สุดนะครับ เพราะอะไร เหตุผลเพราะอะไรนะ ก็เพราะว่าถ้าเรา มันมีหลายกรณีนะครับ ที่หลายคนพยายามตอบแทนพ่อแม่ด้วยการให้สิ่งของ ด้วยการให้ตามใจบิดามารดาที่ท่านอยากได้อะไรหรือท่านอยากจะทำอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้ว ถ้าเราให้ของไป สุดท้ายแล้วท่านก็ต้องป่วย ท่านก็ต้องเจ็บ แล้วท่านก็ต้องจากเราไปนะครับ แต่สิ่งที่ท่านไปแล้วนะครับ ท่านจะไปไหนนะครับ นั่นแหละคือเหตุผลนะครับ มันไม่แน่นอนว่าท่านจะได้ไปสุคตินะครับ มันไม่มีอะไรการันตีได้เลยนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดให้ไปแล้วพ่อแม่บางคนไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร นั่นก็แล้วใหญ่เลยนะครับ แต่การตอบแทนพ่อแม่ พระคุณพ่อแม่นะครับ ด้วยการที่ให้ท่านละความตระหนี่นะครับ ถือศีลเจริญภาวนานะครับ แล้วก็เข้าวัดทำบุญนะครับ ให้ฟังธรรม แล้วก็ถ้าได้บรรลุธรรมด้วยยิ่งถือว่าสุดยอดอีก ทำไมครับ ก็เพราะว่าเราได้ปิดอบายภูมิของบิดามารดาทั้งหมด ถ้าพ่อแม่บิดามารดาเนี่ยบรรลุธรรมแล้ว ท่านจะไม่ต้องไปเกิดอบายภูมิอีกนะครับ ตลอดไปเลย ไม่มีทางได้ลงนรกแน่นอนนะครับ แล้วก็ อย่างมากสุดเกิดอีก7ชาติเป็นมนุษย์เป็นเทวดานะครับ แล้วก็ ท่านก็จะได้ไปนิพพานนะครับ เนี่ยแหละถือว่าตอบบุญคุณสูงสุด แล้วก็ พระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ก็เป็นบุคคลที่ กตัญญูที่สุดในโลกนะครับ กตัญญูยังไง นะครับ หลังจากท่านตรัสรู้แล้วนะครับ ท่านก็กลับมาได้โปรด มาถึงก็โปรดพระบิดาก่อนนะครับแต่ตอนนั้นพระบิดายังแข็งแรงอยู่นะครับยังไม่ถึงวาระที่ท่านจะได้ บรรลุธรรมนะครับ อันนี้ท่านก็ได้ไปโปรดพระมารดานะครับบนสวรรค์ ก็พระมารดาท่าน ก็ได้โสดาบันไปนะครับ แล้วก็ ช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนที่พระมารดาท่านจะเสียชีวิตนะครับพระองค์ก็ได้ไปโปรดนะครับ เทศธรรมะ พ่อท่านก็ได้บรรลุอรหันต์นะครับ แล้วส่วน พระนางพิมพานะครับภรรยาของท่านนะครับ ก็ได้บรรลุธรรมเช่นกันนะครับ ส่วนลูกของท่านพระราหุลนะครับ ก็ได้บรรลุธรรมเหมือนกัน นะครับ ส่วนแล้ว the best ของที่สุดของที่สุดแล้วนะครับพระพุทธเจ้าทำให้ดูแล้วนะครับ เอาการตอบแทนพระคุณพ่อแม่บิดามารดาแล้วก็ ทุกคนเลยนะครับ พระพุทธเจ้า ที่สุดแล้ว the best ทำให้เห็นแล้ว ว่าการตอบแทนที่สุดของที่สุดนะครับคือการที่ทำให้ พ่อแม่บรรลุธรรมได้ แล้วก็ ทำให้ลูกบรรลุธรรมได้ทำให้ภรรยาบรรลุธรรมได้ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนะครับไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมาน มาเกิดแก่เจ็บตายอีกแล้วนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสำหรับคนที่ พยายามทำอยู่นะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับอยู่ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมไปเรื่อยๆ นะครับเราก็จะไป ด้วยกันนะครับเรียนรู้แล้วก็เรียนปฏิบัติไปด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าผู้ชมทุกท่านก็ อยากเป็นคนดี อยากเป็นลูกกตัญญูกันทุกคนนะครับ ทำให้ถูกหลักถูกต้องนะครับ เราจะดีที่สุดนะครับ ก็ขอ ฝากไว้นะครับ เรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการตอบแทนพระคุณ บิดามารดาอันสูงสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ